นี่ครับช่วงค่ำนะครับ ก่อนที่จะซ้อมทุ่มหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง ผมก็ช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน
เอาตอนนี้
Official ครับ
เรามาอยู่กับ
สวัสดีค่ะ
นางเอกคนดัง
น้องน้ำหวานสุปรียาค่ะพี่น้องค่ะ
น่า
เด็กสาวจากอำเภอประทายลูกหลานแม่ย่าโมค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ
ขึ้นไม่ก่อนข่อยลืมกด record สวัสดีครับพี่น้องในคลิปนี้ครับ
ย่อลงเนี่ย
โอ้
เพิ่งมา
ตายตายตายเสียชื่อ
ตายตาย
ค่ะพี่น้องค่ะ
สาวงามจากเมืองไหน
จากอำเภอประทายลูกหลานแม่ย่าโมค่ะพี่น้อง
ครับ อืมนี่ครับ เห็นตัวจริงแล้วเพราะว่ามือนั่นเมื่อไลฟ์สดกับเขามาอยู่เลยป๊าดเสียนนท์เป็นที่ปลาบปลื้ม
น้ำหวานขวัญใจเสี่ยนนท์
ขวัญใจเสี่ยนนท์ <laughs> บ่ให้หนูเอิ้นพ่อเด้อค่ะ
อืม
บังคับให้หนูเอิ้นพี่อย่างเดียวเลย
อืมเอาฝากไปถึงเสียนนท์นะครับเด้อ
ฝากไปถึงเสี่ยนนท์ด้วยนะคะอันนี้
ใจ
อันนี้เอิ้นเสี่ยเนาะค่ะเนาะ
แน่น
เออเอินได้เอินได้
เออในคลิปนี้เอิ้นเสี่ยแต่ว่าเอิ้นพี่เนี่ยเอิ้นในช่องเราผู้เดียวก็พอแล้ว <laughs> ฝากไปถึงเสี่ยนนท์ด้วยนะคะ
เอ อ ที่จริงแล้วน้องน้ำหวานจะเอื้อนพ่อคนละ
แม่นอยู่ค่ะ อันนี้
อ้าวปอมแปมยังเอิ้นพ่อเนาะ
โดยความเคารพ
รุ่นรุ่น
อือฮึ
รุ่นปอมแปมเนาะเลย
พ่อรุ่นพ่อลุงพู้นเด้อค่ะหนูว่า
โอ้เจ็บปวด
ประ ประมาณนั้นล่ะ หนูเบิ่งเบิ่ง
โทษ
เจ็บปวด
ทรงแล้ว
โทษอีหลีเลยครับ
เด้อ
<laughs>
ตอนนี้น้ำหวานก็รุ่นปอมแปมยี่สิบหก
แม่นค่ะ
คุณพ่อก็ประมาณไม่เกินห้าสิบ
แต่พ่อหนูห้าสิบกว่าอยู่
โอ้
<laughs>
โอเคนั่นล่ะก็หลุดจะนุ่นล่ะ
แม่นค่ะ เอิ้น เอิ้นพ่อได้อยู่
บอกเอาผมทายไปโหลดผมจะถามให้ของผมมีปัญหาอีกแล้วเอา
ตัดมันตัดบ่
ถือว่า
แม่น
ถือว่าน้องน้ำหวานนะครับ ถือว่า ถือว่าน้องน้ำหวานมาได้การตอบรับจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี สาวน้อยเฮาทั้งสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองเนาะ
แม่นค่ะ
ถือว่าอีหลาน้ำหวานนี่คิดว่าว่าจะมาถึงจุดนี้
ไอ้ยังเอาน้ำมูไหม
ฤดูกาลนี้
ความเป็นจริงหนูบ่ บ่ได้คิดบ่ได้ฝันว่าหนูสิได้มายืนจุดจุดนี้
เขาเพียมกันเลยได้อพระเอก
เอา
บ่ได้บ่ได้
เขาเขาให้
เลี้ยวไหมเอาเลี้ยว
คิดว่า
จังน้อยเอาเรียกมันละเออ
น้ำมูไหม
บ่ได้คิดว่าพ่อพ่อเลาสิให้โอกาสอันยิ่งใหญ่นี้สำหรับหนู
เอาสั่นๆไหม
ครับ
หนูมาหนูก็ว่าหนูเป็น อั่น เด็กน้อยผู้หนึ่งที่สิแบบว่ามาหาประสบการณ์ มาร้องมาเต้น มารำ ร้องเล่นเต้นรำนำหมู่จั่งซี้แหมค่ะ
อืม
แบบว่ามาหาประสบการณ์ก่อนปีแรกก็บ่คิดว่าพ่อเลาสิให้โอกาส ให้หนูได้แบบว่ามาเป็น ได้รับบทเป็นนางเอกหลักวงสองเลยค่ะ
อ๋อแม่น
ก็บ่ บ่ได้คิดบ่ได้ฝันเลยค่ะ มื้อนั้นตื่นเต้นแรงญ้อนว่า เตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมใจ บ่ทันปานใดค่ะ
อืม
แม่นค่ะ
แม่นเพิ่นให้บทว่าเป็นสนมย่างนำก้นพระเอกก็เอา
เอาเบิดค่ะ บ่ได้ บ่ได้ซีเรียส แม่นสิให้เต้ยบ่ ออกฉากนี้คนหลายได้เต้ยบ่ได้เต้ยหนูก็บ่ได้ซีเรียสค่ะ เพราะว่าหนูก็ตั้งใจที่สิแบบว่ามา มาหาประสบการณ์อีหลี ให้เต้นหนูก็เต้น แม่นค่ะ
มาหาประสบการณ์เกี่ยวกับ
ก็ตั้งใจมาเต้นมาร้อง
มาหาประสบการณ์เกี่ยวกับลำเพลิน
แม่นค่ะ
โทษครับก่อนหน้านี้เฮาอยู่ไสวงใดมาก่อน
ก่อนหน้านี้อยู่กับ อ่า เคยไประเบียบ แล้วก็ขวัญใจแฟนแฟน
ครับ
แล้วก็อีสานออนซอนศิลป์ แล้วก็
ครับ
รับงาน
มาครับนางเอก
รับงานรถแห่คอนเสิร์ตแถวบ้านค่ะ เป็นสไตล์นี้ สไตล์ที่แบบว่าได้ใช้เสียง เพราะว่ามัก มักทางการการใช้เสียง
สุดยอดสุดยอด
การร้อง การเต้น การรำอยู่แล้วค่ะ
อืม
แม่น
ถือว่ามาเปิดประสบการณ์ใหม่กับลำเพลินเรา
แม่นค่ะ มาเปิดประสบการณ์ปีแรกหนูก็บ่คิดว่าสิได้กระแสตอบรับจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายปานนี้บ่คิดว่าสิได้พลังบวกจาก
ครับ
เอฟ ซี ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซีทางสาวน้อยลำเพลินโชว์หลายปานนี้ค่ะ
ยอด
ครับ
ถือว่าหนูเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้ว หนูใจฟูแรงค่ะพี่น้อง คือแบบว่าเด็กน้อยผู้หนึ่งตั้งใจที่สิมาแล้วไปอ่านคอมเมนต์แล้วมีพลังบวก คือมันเฮ็ดให้เราแบบว่ามีแรง มีแรงที่สิแกะเพลง แกะกลอนลำ แกะ แกะอิหยังหลายหลายอย่างที่เรายังบ่รู้แหมค่ะพัฒนาเจ้าของต่อไปค่ะ
อา
มันมีกำลังใจขึ้นหลายค่ะ
ครับ เบิ่งในไลฟ์สดของที่เขาไลฟ์สดกับอ้ายยาวมื้อวานนี้ เห็นว่าตื่นเต้นนอนบ่หลับแม่นบ่ช่วงนี้
แม่นค่ะ ตอนนั้นนอนบ่หลับ หนูนอนบ่หลับ อั่นคันสิให้เว้าตรงตรงหนูนอนเช้ามาสองมื้อแล้ว
อา
หนูอ่าน
อืม
<chuckles> อ่านแต่คอมเมนต์ ช่องใดเอาลงหนูไปอ่านเบิดเดะค่ะ
ใจฟูเนาะ
แม่นค่ะ
แต่สิ่งที่ สิ่งที่แบบลบเราก็อย่าเอามาใส่ใจเนาะครับ
แม่น
แม่นแม่นค่ะ
คือจั่ง ถามหลาย ๆ คนแบบเหมือนที่เราเข้ามา Social นะครับ
ลบก็เป็นบทเรียน
แม่นค่ะ
ถือว่า อ่า ถือว่าแม่นบ่ฟังเลยก็บ่แม่นเนาะ ถ้าลบคือว่าเราเอามาปรับปรุงเจ้าของนำ
แม่นแม่นค่ะ
เอา
บางทีเพิ่นอาจจะเห็นในจุดที่แบบว่าบกพร่องของเราในเล็กเล็กน้อยน้อย
ฝากเป็นกับ อืม
ค่ะ หนูก็เอา หนูก็เอามาคิด เอามาปรับปรุงเจ้าของอยู่ แต่ว่าบ่ได้ บ่ได้แบบว่าบ่ใส่ใจเลยนะคะ ก็
อืม
พลังบวกหลายกว่าแหมค่ะพี่น้อง
สุดยอดสุดยอด
ครับ
แม่น ค่ะ พลังบวกหลายกว่าพลังลบ
คิดบวกมาก
เพราะ เพราะฉะนั้นแล้ว คิดได้บ่ก็คิดได้ แต่ว่าเราก็บ่ได้เอามาใส่ใจคักปานนั้นแหมค่ะ
ครับ
เอาคนที่แบบว่าเพิ่นเห็นศักยภาพ เพิ่นเห็นความสามารถเราดีกว่า
ครับ
เราพยายามพัฒนาเจ้าของให้เพิ่น ให้คนที่เพิ่นเห็นความดีของเราจั่งซี้
อืม
บ่ให้เพิ่นเสียความรู้สึก บ่ให้เพิ่นแบบว่า เสียกำลังใจในการให้กำลังใจเราดีกว่าค่ะ
อ่า
อืม
เจ้าของเคยติดตามวงนี้มาก่อนบ่
เคยติดตามบ่ เคยติดตามตอน
บ่แม่น
อ่า พึ่งมาตอนที่ว่า
เขามาโดม เขามาโดมรับเชิญอานั่นได้เบิ่ง
แม่นค่ะเข้ามาโดมรับเชิญกับอั่น
ได้เบิ่งได้เบิ่งอยู่
อืม
กับพี่แมน
น่า
อ๋อ
อืม
ขวัญใจแฟนแฟน
กับพี่
ตอนที่ว่าพี่แมนว่าจะบ่ไปต่อ
อ่า
ครับ
ได้มาเซอร์ไพรส์ค่ะหลังจากนั้นก็เลยได้เริ่ม
ใช่ ไลฟ์นั้น
เริ่ม เริ่มติดตาม
อา เลยรู้จักครับ
แม่นค่ะ
ครับ ถือว่า อ้ายเห็นว่าเคยร่วมงานอยู่ระเบียบน่ะ เริ่มร่วมงานกับครูไก่อยู่แม่นบ่
แม่นค่ะ รู้จักกันกับครูไก่ก็ตอนอยู่ระเบียบค่ะ
อ๋อ
รู้จักกันมา อู้ บ่แม่นเกือบสิบปีย้อนหลังแล้วบ่คะ
ครับ
ก็ร่วมงานกันปุ๊บก็พลัดพรากจากกันไป แล้วก็ไปพ้อกันอยู่ขวัญใจแฟนอีก
อืม
พ้อกันอยู่ขวัญใจแฟนก็เป็นช่วงโควิดพอดีค่ะ
มันมืดบ่ มันย้อนแสง
ก็เลยได้แยกย้ายกัน
อืม
ก็บ่คิดว่าสิได้มาพ้อกันอยู่นี่อีก <chuckles> ไปจากกันบ่รอดค่ะพี่น้องคะ
เออ
คนเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขมานำกัน
สุดยอด
แต่ครูไก่ก็ประสบการณ์
เออน้องน้อง
ยี่สิบปีรวมทั้งหมดเนาะ
น้อง
แม่นค่ะ
ก็สุดยอดเลยนะ
ป๊าด
น้องเว้า บ่ น้องเว้าถูก เพราะว่าวงการเรานี่มันกลมเนาะ
แม่นค่ะมัน
ถือว่ามันกลม
แคบ
กลมมัน
มันแคบ
ถือว่ามัน
แคบ
มันหมุนไปหา
แคบ
ไปมาหาสู่กันอยู่แล้ว
แม่นแม่นค่ะ
เอาจั่งใดก็ถือว่าได้ก้าวเข้ามาก้าวแรกกับวงการ อ่า กับ กับสายลำเพลินเนาะ ก็ขอให้น้องอะปังปัง
แม่นค่ะ
เฮงเฮงปังปัง สมหวังกับในบทบาทที่ได้รับ ถือว่า กระแสมาคักอยู่ดอก กระแสมาคักอยู่เห็นว่าเปิดช่องแล้วเอาฝากช่อง
เปิดช่องแล้วค่ะพี่น้องคะ
แมน
ฝากพ่อ ๆ แม่ ๆ นะคะ ติดตาม แล้วก็ Subscribe นะคะ ตอนนี้มีช่อง
เปิดได้ไหมนะเปิดเลย
เปิด
เปิดเลยครับ
ตอนนี้มีช่องยู
เปิดแล้วเออ
เปิดเลยจ้ะเปิดเลยนั่นแหละ
ทูบเปิดเลยใช่ไหมคะ?
ทั้ง YouTube ทั้งเพจนั่นแหละเปิดเลยค่ะ
เออ นี่พอดีถ่ายลงคลิปเจ้าของพร้อม
แมน
เอออ่า
ดีเลยดีเลย
เออ ดีเลย ดีเลย เอาลง
เท่ารออีไล
ช่อง
แต่ทัศนคติน้องดีนะ
นายใช่ใช่
ครับ
จะมีคนหนึ่งที่ทัศนคติแบบนี้ก็คือเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างโลดนะ
แมนเบิ่ง
อืม
อ๋อขอบคุณ
ลบมา
ครับ
ก็ไม่ก็เอาไว้ตรงเนี้ย
เอามาปรับปรุง
ใช่ก็
ใช่
ใช่
ไม่ไม่ได้เอามาแบบบ่ได้เอามาเฮ็ดเป็น
แมน
ความเครียดให้เจ้าของเนาะ
แมน
เออ แต่เอามาเพื่อที่จะพัฒนาแมน
มาเอามาปรับปรุงเจ้าของใช่
แม่น แม่นค่ะ
ดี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 มากเลยอันนี้ดี
เป็นพ่อพ่อแม่แม่ บ่ว่า
อาพี่น้องโปรดติดตาม
เอฟ ซี ศิลปินทุกคนนะครับ ที่เราร่วมเชียร์องค์กร
อันนี้เปิด เปิดวันแรกค่ะ
อะไรค่ะ
เพิ่งลงคลิปแรกไป
เบ
ติดตามเท่าไรแล้ว
นะคะ
ย
อ๋อ
น้ำหวานสุปิยาลำเพลินโชว์พี่น้อง
นี่เด้อ
ผู้ติดตามเอาสองพันละไหม
อ้าวคือดีแท้
ได้ไหมสองจุด
<laughs>
สองจุดสี่สองพันน่ะ
โอ้
ค่
ยหันมา
เปิดเมื่อ
ะเพิ่งลง
พี่หน่อย
คืนนี่เห็นปะ
คลิปแรก
เปิดเมื่อคืนนี้ใช่ไหม
ฝากแหน่เด้อค่ะ
น้ำหวานสุปริยา
ป้าสองพันแต่พี่
ลำเพลินโชว์
ลำเพลินโชว์
น้อง
Official ค่ะ
เอามันๆเด้อบัดนี้จักหน่อยกับเขาเปิดไลฟ์สดได้
อืม
เพราะว่าพ่อพ่อแม่
แม่นค่ะ
เอฟ ซี เฮาส่วนมากเพิ่นสิอยู่ทาง YouTube
ใช่
ค่ะ
เข้าถึงง่าย
แต่ถ้าตัวเองลงคลิปบ่อยๆบ่อยๆมันก็ได้นะ
อ่า ลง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 ให้เนี่ย
ใช่
แล้วก็อีก หนึ่ง ช่องทาง
นี่พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้
มีเป็นเพจค่ะ เพจยังบ่ทันได้ลงอิหยังเลยค่ะพี่น้องค่ะ <chuckles>
บ่ครับ เอา
แชร์เรื่องงานเรื่องอะไรก็ได้แชร์ไป
ครับ ครับ
นี่พี่น้องสุดยอดพี่น้องน้องน้ำหวานสุปิยา
แต่ก็ฝากติดตามก่อนนะ
ทัศนคติดีมาก นี่พี่น้องจะได้โปรดติดตามน้ำหวานสุปิยาลำเพลินโชว์นะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจเพื่อนพี่น้องเนาะอ้าวคลิปนี้ฝากไปสนิเป็นกำลังใจน้องน้ำหวานนะครับเพลงครับบ๊ายบายสวัสดีครับ